ดีค่ะ มองหาชุดโต๊ะอาหาร 10 ที่นั่งแบบหรูๆ ขนาดใหญ่ นั่งก็ได้ ทานอาหารก็ได้ ประชุมก็ได้อยู่หรือเปล่าคะ ตอนนี้ที่โรงงาน Udomfurniture นะคะ ที่สาขาประดิษฐ์มนูธรรม เรามีชุดโต๊ะอาหารขนาดใหญ่พร้อมส่งสำหรับท่านที่ต้องการโต๊ะขนาด 3 เมตร นั่งได้ 10 ที่นั่งนะคะ คือนั่งหัวท้ายนะคะ แล้วก็ข้างๆอีกข้างละ 4 รวมเป็น 10 และพร้อมกับนะคะ เก้าอี้หลุยนะคะ บุผ้าหลุยกันน้ำนะคะ ไม้สักที่มาทำเป็นโต๊ะก็เป็นไม้แท้ทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ ทั้งชุดเลย คือทั้งชุดตัวนี้เรามีของพร้อมส่ง จะใช้งานด่วน จะขึ้นบ้านใหม่นะคะ จะใช้เป็นโต๊ะประชุมก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นโต๊ะอาหารก็ได้ หรือเป็นโต๊ะเลี้ยงรับรองก็ได้ ชุดนี้มีของพร้อมส่ง และจะบอกว่านะคะ ราคาพิเศษ ตัวนี้เนี่ยปกติอยู่ที่ 450,000 บาท แต่ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดสนใจนะคะ จะสั่งผลิตใหม่ หรือจะใช้ด่วนก็ซื้อตัวนี้เลยเนี่ย ลดไปเลยเหลือ 249,000 บาท 249,000 บาทสำหรับชุดโต๊ะอาหาร 10 ที่นั่งนะคะ ถ้าสั่งผลิตใหม่โต๊ะเนี่ยคือเนื่องจากเป็นโต๊ะไม้พม่านะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าต้องรอนำเข้ารออบไม้ ใช้เวลาผลิตชุดใหม่เนี่ยประมาณ 45 วัน แต่ถ้าเกิดว่าท่านสนใจชุดนี้เลยเนี่ยก็คือจะส่งได้เลยค่ะ 249,000 ตัวนี้เนื่องจากเป็นโปรพิเศษของเรานะคะสำหรับ Udomfurniture สั่งจองครบ 100,000 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ สนใจทักมานะคะที่ Udomfurniture ชุดนี้วางโชว์อยู่ที่สาขาประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ เลือกสั่งได้ผลิตได้จะไซส์ใหญ่กว่านี้ ไซส์เล็กกว่านี้ ให้ยาวกว่านี้นั่งได้ 10 20 หรือ 25 เราเคยทำสูงสุดถึง 29 ที่นั่ง ลองแวะมาดูนะคะที่ Udomfurniture ค่ะ